สวัสดีครับมาต่อกันใน part ที่ 10 กับเรื่องเซียวฮื่อยี้ดูเต็มๆได้ที่ Netflix นะ ต่อจากตอนที่แล้วเซียวฮื่อยี้เนี่ยเขาก็ฝ่ากับดักเข้าไปเจอกับราชาหนู ตัวราชาหนูเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะโผล่มาด้วยเสียงหัวเราะ แต่ว่าในใจก็กังวลอยู่บ้าง เพราะว่ากับดักทั้ง 18 ชั้นของเขา แม้แต่ยอดฝีมือก็ยังยากที่จะรอดพ้น แต่ไอ้หนุ่มเนี่ยสามารถผ่านมาได้แปลว่ามันต้องไม่ธรรมดา เขาพยายามจะหยั่งฝีมือของเซียวฮื่อยี้ก็เลยเรียกลูกน้องเนี่ยเอามารุม จุดประสงค์ก็เพื่อจะดูแนววิชาว่าไอ้เด็กเนี่ยมาจากสำนักไหนกัน แต่วิชาของเซียวฮื่อยี้เนี่ยไม่มีใครบอกได้ เดิมทีเขามีอาจารย์ตั้งหลายคนอยู่แล้ว และแต่ละคนก็มีวิชาที่หลากหลาย พอออกท่องยุทธจักรเขาเห็นวิชาอะไรน่าสนใจเขาก็เลียนแบบ จนกระทั่งมาเจอกับคัมภีร์ ก็เป็นคัมภีร์รวมวิชาทั้งแผ่นดิน ดังนั้นวิชาของเขาจึงไม่มีใครบอกได้ว่ามาจากสำนักไหน ระหว่างที่สู้อยู่นั้นสาวชุดขาวที่เซียวฮื่อยี้เจอตอนอยู่ข้างนอก ก็เดินเข้ามายืนดูอยู่ด้วย เซียวฮื่อยี้สามารถจัดการกับพวกลูกน้องเหล่านั้นได้อย่างสบายๆ ราชาหนูก็บอกว่าพ่อหนุ่มเจ้ามีฝีมือไม่เลว มีธุระอะไรเรามาคุยกันก่อน พอมันกดปุ่มกลไกก็มีเก้าอี้อันนึงเลื่อนออกมา เซียวฮื่อยี้ก็นั่งลงไป สาวชุดขาวก็คิดในใจโง่จริงๆเลยดูไม่ออกหรอกว่าเนี่ยมันเป็นกับดัก ราชาหนูก็หัวเราะนะแล้วก็บอกว่าเจ้าเนี่ยมีวรยุทธ์สูงส่ง แต่สติปัญญาต้อยต่ำกับหลงกลง่ายดาย แล้วมันก็กดปุ่มให้กับดักทำงาน แต่พอกดแล้วกลับไม่เกิดอะไรขึ้น
没有触发机关。
ที่แท้เซียวยีเนี่ยเขาไม่ได้นั่งไปบนเก้าอี้จริงๆ เขาแค่ทำท่านั่ง แต่ก้นเนี่ยไม่ได้สัมผัสเก้าอี้เลย เซียวยีก็บอกว่าเจ้าคิดว่าข้าจะหลงกลตื้นๆแบบนี้เหรอ แล้วเขาก็คิดในใจว่าฝีมือจริงๆของราชาหนูอาจจะไม่เท่าไหร่ก็ได้ ทันใดนั้นราชาหนูก็กระโดดเข้ามาลงมือ ปรากฏว่าผิดคาด ราชาหนูเนี่ยมีพลังฝีมือสูงส่งจริงๆสมคำล่ำลือ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เก่งเท่ากับฮวยบอกควย แต่ก็ดูว่าจะเก่งกว่าเซียวฮื่อยีอยู่ขั้นหนึ่ง แถมวิธีการลงมือของมันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ ต่อให้เป็นคนที่เก่งกว่ามัน มันก็อาจจะเอาชนะได้เซียวยีสู้ไปก็รู้สึกว่าเห็นท่าจะไม่ดีแล้ว ถ้าสู้ตรงๆแบบนี้ต่อไปเขาอาจจะแย่ก็ได้ พอดีว่าเหลือบไปเห็นบนพื้นเนี่ยมันมีกลไกอยู่ เขาก็เลยไปเหยียบ มันก็เลยมีอาวุธลับเนี่ยพุ่งออกมาใส่เขาแล้วก็ล้มลงไป ราชาหนูก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าโธ่ไอ้หนุ่มนี่ที่แท้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า สาวชุดขาวเนี่ยเขาก็เดินเข้ามายืนดูอยู่ด้วย
你救了好几年，
ที่แท้นางเป็นลูกสาวบุญธรรมของราชาหนู
着实让人心烦。看来
สักพักก็มีลูกน้องของราชาหนูเนี่ยเข้ามากระซิบบอกว่ามีคนผู้หนึ่งขอเข้าพบ ชื่อว่ากังเปียเฮาะ ราชาหนูก็เลยออกไป แล้วก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาร่างของเซียวฮื่อยีไปเป็นอาหารหนู เซียวฮื่อยีขณะกำลังจะสลบ
都已经死到临头了，
เขายังยิ้มให้กับสาวชุดขาวนั้น
亏你还笑得出来，
นางเห็นนางก็เลยบอกพวกลูกน้องว่า
岂能让他走得这么容易？
นางจะเก็บร่างของคนนี้เอาไว้ไปทำเป็นปุ๋ยให้กับสวนดอกไม้ของนาง
我最近刚得了一种花，
ไอ้พวกลูกน้องก็เห็นว่าอันนี้เป็นลูกสาวของเจ้านายก็เลยไม่กล้าขัด
有劳了。
ทางฝั่งราชาหนูก็มาเจอกับกังเป่ฮอแล้วก็บอกว่าเจ้ามาหาที่ตายแท้ๆ เมื่อ 18 ปีก่อนเนี่ยเจ้ายุยงให้ 12 นักษัตรสังหารกังปังและเมียของเขา แต่สมบัติของกังปังและอีน้ำเทียนเจ้ากลับเก็บไว้คนเดียว กังเป่ฮอก็เลยบอกว่าข้ามาวันนี้ก็เพื่อมาขอโทษ แล้วก็มีของกำนันมาให้ นั่นก็คือเขาจะทำให้เอี้ยงวยมาคุกเข่าต่อหน้าท่านให้ได้ ที่แท้เมื่อ10 กว่าปีก่อน ราชาหนูในตอนนั้นมีทั้งพลังฝีมือและกองกำลังถือว่ายิ่งใหญ่สถานยุทธจักร เขาก็เลยไปสู่ขอเอี้ยงวยประมุขวังบุปผา เพราะว่านางน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีศักดิ์ฐานะคู่ควรกับเขา แต่ว่าเขากลับถูกปฏิเสธ แถมนางยังตัดขาเขาทิ้งสองข้างเลย เขาก็เลยแค้นนางมากๆ แต่ตอนนี้เขาบอกกับกังเป่ฮอว่าถ้าเจ้ามาไวกว่านี้สัก 2-3 ปี เขาคงจะตกลง แต่ว่าตอนนี้เขามีวิธีจัดการกับวังบุปผาแล้ว ก็เลยไม่สนแผนการของกังเปียฮอจับทั้งสองพ่อลูกเนี่ยขังไว้ก่อน กังเปียฮอเขาก็ไม่ได้กังวลอะไร เดี๋ยวก็รู้เองว่าท่านเพียงลำพัง ไม่สามารถจัดการกับวังบุปผาได้ ตัดภาพไปที่วังบุปผาหวยบอกขวยเนี่ยเขาก็มาหาท่านป้าทั้งสอง แต่กลับมาเจอที่ซิมล้างนอนบาดเจ็บอยู่ ก็คือตัวนายเองเนี่ยก็เดินทางมาเพื่อจะมาถามคำถามเดียวกันว่าให้ฆ่าเซียวฮื่อยีทำไม เอี้ยงวยก็โกรธนะที่หวยบอกขวยจะไม่ทำตามคำสั่ง แล้วนางก็กลับเข้าห้องฝึกวิชาไป เลี้ยงแชร์ก็พยายามจะมาเกลี้ยกล่อม บอกว่าเจ้าเนี่ยทำให้นางเสียใจ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อการฝึกวิชาของนาง นางเนี่ยไม่ฆ่าที่ซิมลังก็เพราะว่าเห็นแก่เจ้า แต่ว่าเจ้าเนี่ยไม่เห็นแก่นางเลย ซึ่งจริงแล้วที่นางพูดเนี่ยก็ไม่ได้โกหก เพราะว่าการฝึกวิชาหยกอัมภัยจะต้องอาศัยจิตใจที่สงบ เอี้ยงวยเขาพยายามจะรีบฝึกให้สำเร็จ เพราะว่าจากที่นางลงเขาไปเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าอีน้ำเทียนยังไม่ตาย และเขาจะต้องกลับมาแก้แค้นแน่นอน นางจึงต้องเร่งฝึกให้สำเร็จโดยไว ในขณะที่ประมุขทั้งสองกำลังเก็บตัวฝึกวิชาอยู่ คืนนั้นมีกองทัพหนูเป็นร้อยเป็นพันบุกเข้ามาในวัง แล้วก็มีติดความพิษมาด้วย จริงๆแล้วพวกสาวๆวังบุปผาก็เก่งๆกันทั้งนั้น ต่อให้เป็นเสือเป็นสิงโตมาบุก พวกนางก็รับมือไหว แต่พอมาเจอหนูเข้าไป ผู้หญิงที่ไหนก็กลัวหนูกันทั้งนั้น เจอแบบนี้พวกนางก็ไปไม่เป็นเลย พวกของราชาหนูก็เลยบุกเข้ามาได้ แต่ดีที่ฮวยบอกขวยอยู่เขาก็เลยมาจัดการ จังหวะนั้นที่ซิมลังก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นว่ามีศพเกลื่อนกลาด ก็ติดตามไปดู มีจังหวะที่นางเผลอเกือบจะโดนสมุนของราชาหนูเนี่ยทำร้าย ดีที่ฮวยบอกขวยช่วยไว้ทัน นางก็ตกใจก็เลยไปกอดฮวยบอกขวย กลับไปที่ฝั่งเซียวฮื่อยีเขาก็ตื่นขึ้นมาเจอว่าตัวเองเนี่ยถูกช่วยเอาไว้โดยสาวชุดขาว หน้าตางดงามท่วงท่าสูงสง่า นางเป็นลูกสาวบุญธรรมของราชาหนู นางก็เอามีดขึ้นมาขู่ แต่ว่าเซียวฮื่อยีเนี่ยก็ไม่ได้กลัว แล้วก็บอกว่าในเมื่อเจ้าช่วยข้าออกมา เจ้าคงจะไม่ทำร้ายข้าหรอก แล้วเขาก็เฉลยว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นมันมีกับดัก แต่เขาจงใจไปเหยียบมันเอง สิ่งที่เขาประเมินผิดก็คือ พลังฝีมือของราชาหนูมันเหนือกว่าที่เขาคิดไว้ หากสู้ต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเสียเปรียบ ก็เลยแกล้งทำเป็นโดนกับดักแล้วก็ให้เจ้าเนี่ยช่วยออกมา นางก็ถามว่าเรามั่นใจได้ยังไงว่านางจะช่วย เซียวยีก็บอกว่าก็เพราะว่าเจ้าตกหลุมรักข้าเข้าให้แล้วไง ปกติเวลาพูดแบบนี้ผู้หญิงถ้าไม่โกรธก็ต้องเขิน แต่นางไม่เหมือนใครกลับยอมรับหน้าตาเฉยเลยว่า ใช่ข้าชอบเจ้า ทีนี้ก็เลยกลายเป็นฝั่งเซียวฮื่อยีที่ผิดคาด มีอย่างที่ไหนเป็นผู้หญิงกลับเปิดเผยท่าทีแบบนี้ นางก็บอกว่าหากชมชอบใครก็แค่บอกออกไป โดยเฉพาะถ้าคนที่ชอบเนี่ยเป็นพวกแสหาที่ตาย ถ้าไม่รีบบอกออกไปเดี๋ยวมันตายซะก่อนก็เสียดายแย่ ที่นางชอบเขาก็เพราะว่า นางไม่เคยเจอใครที่หลักแหลมแบบนี้ เขาเป็นคนแรกที่มองออกว่านางไม่มีวรยุทธ์ วิชาตัวเบาของนางเนี่ยจริงๆแล้วมันคือกลไกที่ใช้ลวดสลิงดึงเอา แถมนางยังเห็นเขาสามารถที่จะผ่านกับดักเข้าไปได้อย่างสบายๆ และเมื่ออยู่ต่อหน้าราชาหนูซึ่งใครๆเห็นหน้าเนี่ยก็ต้องกลัวกันทั้งนั้น ขนาดตัวนางเองเนี่ยเติบโตมากับราชาหนู นางยังไม่ชินหน้าเลย แต่ว่าเซียวฮื่อยีเนี่ยไปเจอครั้งแรก กลับไม่มีท่าทีที่เกรงกลัวเลยสักนิด แถมในตอนใกล้จะตายยังมีกระจายมายิ้มให้นาง คนน่าสนใจแบบนี้นางจะปล่อยให้ตายได้ยังไง เซียวยีก็เลยเฉลยว่าไอ้ที่เขายิ้มให้เนี่ยมันก็เป็นแผน เพื่อจะให้แน่ใจว่านางจะช่วยเขาออกมา นางก็แบบโกรธๆงอนๆนะบอกว่านี่เจ้าช่วยโกหกหน่อยไม่ได้หรือไง บอกว่าข้างดงามจนอดยิ้มให้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเซียวยีก็บอกว่าก็เจ้าช่วยข้าออกมาแล้วนี่นาข้าก็เลยไม่จำเป็นต้องโกหก และอีกอย่างตอนที่เจ้าโมโหเนี่ยมันดูน่ารักดี นางก็หยิบยาขึ้นมาเม็ดหนึ่งนะให้เขากิน เพราะว่าอาวุธลับที่เขาโดนเข้าไปเนี่ยมันมีพิษอยู่ จากนั้นเซียวยีก็ถามว่าตกลงแล้วเจ้าชื่ออะไร นางก็ดีใจนะที่ว่าในที่สุดก็มีเรื่องที่เซียวยีคาดเดาไม่ออก เซียวยีก็บอกมันก็แค่ชื่อที่เดาไม่ออก เจ้าจะดีใจทำไม นางก็บอกว่าจริงๆแล้วยังมีอีกเรื่องที่เจ้าเดาไม่ออก จากนั้นเซียวฮื่อยีก็สลบไป ที่แท้ยาที่นางให้กินไม่ใช่ยารักษา แต่เป็นยาสลบ เซียวฮื่อยีตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องขัง เป็นฝีมือของสาวชุดขาวนั่นเอง นางชื่อว่าโซเอง เป็นลูกบุญธรรมของราชาหนู ไอตัวราชาหนูเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดุร้าย แต่ว่ามันก็ตามใจนางทุกเรื่องราว ทั้งยังสอนไอ้พวกวิชากลไกวิชากับดักต่างๆให้ ตัวนางเองยังมีความรู้ในเรื่องวิชาสมุนไพรแล้วก็วิชาแพทย์เป็นเลิศ ส่วนเซียวฮื่อยีถูกขังอยู่ก็จริงแต่ว่าก็ยังใจเย็น เขาพยายามจะพูดหวานล้อมให้นางเข้ามาดื่มด้วยกัน แต่นางก็ไม่หลงกล เขาก็เลยเปลี่ยนท่าทีทำเป็นโมโห นางก็ยังรู้ทัน จริงๆแล้วที่นางขังเขาไว้ก็เพราะว่าเขายังไม่หายดี หากปล่อยไปเนี่ยจะต้องกลับเข้าไปหาราชาหนูอีกแน่ๆ นางรู้ว่าเซียวฮื่อยีเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี ที่มาที่เนี่ยน่าจะมาเพื่อช่วยสหาย นางเลยถามว่าทำไมถึงคิดว่าสหายของเจ้าเนี่ยมาที่นี่ล่ะ เซียวฮื่อยีก็บอกว่ามันมีสัญลักษณ์ทิ้งไว้ เป็นรหัสลับที่คนอื่นปลอมแปลงไม่ได้ นางก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านน่าจะถูกหลอกใช้แล้วแหละ สหายของท่านน่าจะใช้ท่านไปทดสอบกับดักแทนพวกเขา เซียวยีก็โมโหใหญ่เลยนะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะสหายที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงดูเขามา ไม่มีทางทรยศเขาแน่นอน แต่ที่เขาโมโหเนี่ยก็เพราะว่าในใจลึกๆ เขาก็พอจะเดาออกเหมือนกัน แต่เขาไม่อยากจะยอมรับว่าอาจารย์ของเขาหลอกใช้เขา ตัดภาพมาที่กลางเป่เหาะกำลังนั่งอยู่ในคุกอย่างใจเย็น เขารู้ว่าแผนการของราชาหนูไม่อาจจะทำอะไรกับวังบุปผาได้ อีกไม่นานมันจะต้องมาง้อเขาแน่ๆ และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ราชาหนูก็เรียกตัวสองพ่อลูกนี้ไปพบ เพื่อที่จะไปปรึกษาหาทางกำจัดฮวยบ่อข่วย ทางฝั่งฮวยบ่อข่วยเขาลงข่าวมากับทีซิมลัง เขาเห็นการจู่โจมของพวกราชาหนูแล้ว ก็รู้ว่าพวกนี้ไม่ธรรมดา เกรงว่าเซียวฮื่อยีคนเดียวจะรับมือไว้ไม่ได้ ก็เลยจะไปช่วย ระหว่างทางบังเอิญได้ยินคนคุยกัน คลับคล้ายว่าจะหมายถึงเซียวฮื่อยีก็เลยสะกดรอยตามไป ไปเจอบ้านแห่งหนึ่ง ที่ซิมลังก็คิดว่านี่อาจจะเป็นกับดักหรือเปล่า แต่ฮวยบอกขวยก็บอกว่าถึงจะเป็นกับดักก็ต้องตามเข้าไป เขาก็บอกให้นางรอข้างนอก ตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปในบ้าน ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็มีอยู่หลายห้อง มีห้องหนึ่งที่มีเสือนอนเฝ้าอยู่ เสือแบบเสือจริงๆนะ เสือตัวเป็นๆเลย แล้วก็หลังม่านเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกมัดอยู่กับกำแพง นางบอกว่าเป็นฝีมือของสามีนาง เขาขี้หึงมากๆ กลัวนางจะไปมีคนอื่นก็เลยจับมัดไว้ฮวยบอกขวยก็ไปช่วยนางลงมา ซึ่งนางเนี่ยก็คอยยั่วยวนเขาอยู่ตลอด ปรากฏว่าสามีนางกลับมาพอดี ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน ไอ้คนนี้ฝีมือมันไม่เบาเลย น้อยครั้งที่ฮวยบอกขวยจะเจอคู่ต่อสู้ที่สามารถรับมือเขาได้หลายกระบวนท่า ส่วนผู้หญิงที่เขาช่วยไว้ก็คอยตะโกนบอกกระบวนท่าที่สามีนางจะใช้ แต่มันไม่ได้มีส่วนช่วยฮวยบอกขวยเลย ออกจะน่ารำคาญซะมากกว่า ทันใดนั้นอยู่ดีเขาก็ล้มลง ที่แท้เป็นนางเนี่ยแหละซัดอาวุธใส่เขา เหตุเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เหนือความคาดหมายของฮวยบอกขวย เขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่เขาช่วยไว้จะลอบทำร้าย อาวุธลับนั้นมีเสียงที่เบามาก บวกกับการที่นางคอยตะโกนอยู่ตลอด มันทำให้กลบเสียงอาวุธลับนั้น ที่แท้ผัวเมียคู่นี้เป็นพวก12นักษัตร ปีขานกับปีมะเมีย ก็คือปีเสือกับปีม้านั่นเอง ทางฝั่งที่ซิมลังเห็นว่าฮวยบอกขวยเนี่ยเข้าไปนาน นางทนรอไม่ไหวก็เลยเข้าไปบ้าง นางก็เข้าไปอีกห้องนึงปรากฏว่าคนที่ออกมาคือกังเง็กนึ่ง ที่แท้ทั้งหมดเนี้ยเป็นแผนของสองพ่อลูกร่วมมือกับราชาหนู ล่อให้ฮวยบอกขวยกับนางเนี่ยมาที่นี่ ที่ซิมลังรู้ว่าสู้ตรงๆไม่ได้ ก็เลยอาศัยทีเผลอชิงลงมือก่อน แต่ก็ยังไม่ได้ผลนางสู้เขาไม่ได้ ก็เลยถูกจี้จุดไว้ เมื่อมีสาวงามถูกจี้จุดไว้อยู่ตรงหน้า คนอย่างกังเง็กนึ่งหรือจะปล่อยไว้เฉยๆ แน่นอนเขาก็เริ่มลงมือลวนลาม แต่พอดีว่าผิงกูเนี่ยเข้ามานางบอกว่าไม่ว่าท่านจะทำเรื่องเลวร้ายใด หรือจะหลอกลวงนางยังไงก็ตาม นางก็ไม่ว่า แต่ห้ามมีหญิงอื่นเด็ดขาด กังเง็กนึ่งก็เลยไม่สะดวกที่จะลงมือ ที่ซิมลางก็ถูกจับเข้ามาในห้องใต้ดิน พบว่าข้างในเนี่ยมีแมงมุมดำกับม่อยงก้าวถูกจับอยู่ด้วย ก็คือแมงมุมดำเนี่ยเขาตามสืบจนรู้ว่าม่อยงก้าวเนี่ยถูกจับมาอยู่ที่นี่ เขาก็เลยลงมาช่วย แต่ว่าตอนขาออกเนี่ยออกไปไม่ได้ เพราะว่ามีกางเง็กนึ่งกับไอ้เจ้าเสือเนี่ยมันขวางอยู่ คือถ้าสู้กันแบบตัวต่อตัวนะ เขาก็อาจจะพอสู้ได้ แต่พอโดนรุมสองคนเนี่ยเขาก็รับมือไม่ไหว ก็เลยถูกจับไปอีกคน กลับไปที่ฮวยบอกควย เขาก็เดาออกว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็น 12 นักษัตร และไม่แน่ว่ากังเง็กนึ่งอาจจะอยู่เบื้องหลังแผนการนี้ เพราะว่าคนที่รู้เรื่องความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างเขาเซียวยีและทิซิมลันเนี่ยมีไม่กี่คน เจ้าเสือเนี่ยมันก็พยายามจะบังคับให้ฮวยบอกขวยเนี่ยบอกเคล็ดวิชาบุปผาต่อหยก แต่แน่นอนว่าเขาไม่ยอมบอก มันก็เลยใช้เข็มเส้นใยเนี่ยฝังไว้ เข็มเนี้ยใครก็ตามที่โดนเข้าไปจะใช้พลังไม่ได้ และถ้าเดินเกิน 79 ตัวเข็มมันจะถูกดูดเข้าสู่ร่างกาย รักษาไม่ได้อีกแล้วก็จะตายในที่สุด เมื่อมีเข็มนี้อยู่ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมัดตัวโฮยบอกขวยไว้ มันก็เดินออกไปแล้วก็ทิ้งเสือไว้ตัวหนึ่ง บอกว่าถ้าท่านเปลี่ยนใจก็ร้องตะโกนออกมา ฮวยบอกขวยก็อยู่กับเสือตัวเบ้อเริ่มเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาใช้พลังไม่ได้ ยังไงก็สู้ไม่ไหว แต่จะให้ร้องตะโกนให้มันมาช่วย และยอมบอกเคล็ดวิชาเนี่ยก็ทำไม่ได้ ก็เลยยืนขึ้นแล้วก็กระโดดถอยหลังไป พอดีว่าตรงกำแพงเนี่ยมันมีทางลับ เขาก็เลยเข้าไปซ่อนในนั้น ทางฝั่งที่ซิมล้างระหว่างคุยกับแมงมุมดำอยู่ กังยังนึ่งก็เข้ามา เขาวางยานอนหลับพิงกูไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็เลยไม่กลัวว่าจะมีใครมาขัดจังหวะ ก็เลยลงมือจะปั้มที่ซิมล้างนางก็ร้องตะโกนใหญ่เลยช่วยด้วยช่วยด้วย พอดีว่าฮวยบอกขวยเนี่ยได้ยินเสียงร้อง คือไอ้ทางลับที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเชื่อมต่อมาถึงห้องนี้ได้ เขาก็เลยโผล่ออกไปช่วย แต่กว่าจะเดินไปถึงมันก็เกือบจะเกิน 79 แล้ว ถ้าเขาเดินต่อไปอีกไม่กี่ก้าว เข็มเส้นใยเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกาย เขาก็เลยไม่ได้เดินต่อ แต่บอกกับกังแยงนึ่งว่ารีบไปซะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ กังแยงนึ่งเห็นท่าทีของฮวยบอกขวยเนี่ยแปลกไป พอคิดดูก็พอจะเดาความในออก ที่แท้ฮวยบอกขวยจะต้องโดนยาพิษ หรืออะไรสักอย่างจากไอ้เสือมาแน่ๆ เขาก็เลยไม่ไป แล้วก็มาลวนลามที่ซิมล้างต่อหน้าฮวยบอกขวย แถมยังเยาะเย้ยนะบอกว่าท่านดูสิ นี่เป็นทรวงอกที่นุ่มนิ่มปานใด ผิวพรรณที่ละเอียดอ่อนปานไหน มันควรจะเป็นของท่าน แต่ตอนนี้มันเป็นของข้า ข้าพอใจจะเสพสุขอย่างไร ข้าก็เสพสุขอย่างนั้นฮวยบอกหวยก็ทนไม่ไหวนะ ก็เลยเดินต่อไป พอมันเกิน 79 ไอ้เข็มเส้นใยเนี่ยมันก็ชำแรกเข้าสู่ร่างกาย สร้างความเจ็บปวดทรมานยิ่ง แต่พอเข็มมันขึ้นที่จากจุดเดิม มันก็ทำให้เขาสามารถกลับมาใช้พลังได้อีกครั้ง เขาก็เลยข่มความเจ็บปวดทรมานไว้ แล้วก็ใช้พลังเนี่ยโชว์ให้กังแงนึ่งเห็น พอมาเห็นอย่างนั้นมันก็ไม่อยู่แล้วรีบเผ่นอย่างไว หลังจากเสร็จเรื่องแมงมุมดำเนี่ยก็พามอยงก้าวหนีไป เหลือที่ซิมลัง ฮวยบอกขวดเนี่ยเขาไม่อยากจะให้นางรู้ว่าเขากำลังจะตาย ก็เลยไล่นางไป นางก็ไม่ยอมไปง่ายๆฮวยบอกขวดก็เลยต้องพูดแรงๆ บอกว่านางเนี่ยเป็นตัวถ่วงน่ารำคาญ คอยติดตามเขาอยู่ได้ เจอพูดแรงขนาดนี้นางก็เสียใจก็เลยยอมไป พอเห็นนางไปแล้วฮวยบอกขวยก็ล้มลงไปนอน ทางฝั่งเซียวฮื่อยีเนี่ยก็เห็นว่าโซเองเดินมา ก็คิดในใจแล้วว่าจะต้องปั่นให้นางปวดหัวจนกระทั่งยอมปล่อยเขาไป นางบอกว่าว่านรางเงินเนี่ยเป็นของหายาก เพียงแต่มันกินไม่ได้ เซียวยีได้ยินอย่างนั้นก็เลยรีบคว้ามากินเลย พอเคี้ยวไปสักพัก นางกลับบอกว่าใช่แล้วต้องกินสดๆเท่านั้นถึงจะกินได้ พอเซียวยีได้ยินก็เลยรีบถุยทิ้งทันที นางก็บอกว่าใช่แล้วสมุนไพรตัวนี้กินได้แต่น้ำที่เหลือเนี่ยต้องคายทิ้ง สรุปว่าเซียวยีจะปั่นนางกลายเป็นโดนนางย้อนคืน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาเจอผู้หญิงที่รู้ทันเขาหมด เซียวยีรู้ว่านอกจากที่นางขังเขาไว้แล้ว เรื่องอื่นนางตามใจเขาหมด เขาก็เลยใช้แผนใหม่บอกว่า ตัวข้าเนี่ยทั้งเหม็นทั้งร้อนทั้งคัน ต้องการออกไปอาบน้ำ แต่นางก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ข้างในห้องขังเนี่ยมันมีอ่างอาบน้ำแล้วมันก็มีกลไกทำให้น้ำไหลเข้ามาได้ โดยที่ไม่ต้องปล่อยคนออกมา เซียวยีก็เห็นว่าหลอกล่อยังไงนางก็ไม่หลงกล แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือนางเนี่ยชอบแล้วก็เป็นห่วงเขาจริงๆ ต้องใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ ผ่านไปสักพักโซเองเนี่ยมาดูก็เห็นว่าขาของเซียวฮื่อยีเนี่ยพาดอ่างไว้แต่ว่าตัวเนี่ยจมลงไปในน้ำด้วยความที่นางเป็นห่วงก็เลยเปิดประตูเข้าไปดู แต่จริงแล้วมันเป็นแผนไอ้ที่อยู่ในอ่างเนี่ยมันเป็นแค่เสื้อผ้า แต่ว่าตัวเซียวฮื่อยีเนี่ยเขาแอบอยู่หลังประตู แล้วก็อาศัยจังหวะนั้นออกจากห้องไปแล้วก็ขังนางไว้แทน แล้วเขาก็รีบจากไป แต่ว่าเดินเดินไปเนี่ยระหว่างทางตัวเขาเองก็อดเป็นห่วงขึ้นมาไม่ได้ ว่าถ้าขังนางไว้อย่างนั้นเนี่ยนางจะเอาอะไรกิน แต่คิดไปคิดมาเขาก็คิดได้ว่าคนฉลาดอย่างนาง ย่อมจะต้องสร้างกลไกที่เปิดจากข้างในออกมาได้อยู่แล้ว พอเขาเดินไปสักพักปรากฏว่าโดนตาข่ายกับดักลอยขึ้นไปแขวนอยู่บนต้นไม้ ที่แท้เป็นนางคำนวณไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเขาจะหนีมาทางนี้ สรุปก็คือเซียวฮื่อยีก็เสียท่านางอยู่ดี ถูกจับไปขังใหม่เรียกว่าโซเองเกิดมาเพื่อปราบเซียวฮื่อยีเลยแหละ เอาล่ะติดตามต่อได้ในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ ไปแล้วสวัสดีครับ